ทะลึ่งตึงตัง ตอนนี้มีชื่อตอนว่า โง่หรือเซ่อ แน่ณชุมชนแออัดแถวสลัมคลองเตย ก็ได้เกิดเพลิงไหม้บ่อยครั้งนะครับในแถวนี้ วันนี้ก็เช่นกันครับเกิดเพลิงไหม้อีกเช่นเคย บ้านของเด็กคนหนึ่งกำลังถูกไฟไหม้ พ่อจึงเรียกให้รีบหนีออกมาให้เร็วที่สุดพ่อพูดว่า เฮ้ยเร็วๆลูกรีบออกมาไม่มีเวลาแล้วนะมัวทำอะไรอยู่ อ่าผมกำลังใส่รองเท้าอยู่อะครับ เฮ้ยมันไม่ใช่เวลาใส่รองเท้านะรีบหนีออกมาเร็ว ครู่ต่อมาก็ยังไม่มีวี่แววว่าลูกจะออกมา พ่อก็จึงตะโกนเรียกอีกทีเฮ้ยแกมัวทำอะไรอยู่อีกวะ อ๋อเดี๋ยวพ่อ คือเมื่อกี้ผมใส่รองเท้าไปผมกำลังถอดรองเท้าอยู่นะครับ